ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดโปรแกรม Jungle พอดีเพื่อนขอมาไอ้ไนท์ซาทีวี ไนท์ซาทีวีทำมันนั้นให้แล้วนะ เอ้ยไนท์ซาโอ้ ไนท์ซาทำมันนี้ให้แล้วนะเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่นะ ของไนท์ซาซานะ ของไนท์ซาซานะ เดี๋ยวมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ เดี๋ยวจะส่งภาพนี้ให้นะ โอเค ตอบโอเค ใครตอบกูวะ โอเค โปรแกรม Jungle อันนี้ไนซ่าซ่าก็ขอมานะ ทำไมติดคำว่าทีวีจังวะ ไนซ่าซ่านะ Jungle โอเค Jungle นะคะคุณก็เข้ามาที่ลิงก์ที่ให้ไว้ หรือไม่ก็พิมพ์ไปที่ jungle.net แล้วกดเข้ามาที่ดาวน์โหลด ถ้าคุณยังไม่ได้สมัครคุณก็กลับเข้าไปที่ Home หรือไม่กดตรง Register ตรงนี้ กดตรง Register ตรงนี้ก็ได้ หรือกดตรง Register ตรงนี้ก็ได้ ตอนแรกมันจะมาหน้านี้นะ แล้วก็มากดที่หน้าดาวน์โหลด ถ้าสมัครไปแล้วนะ แล้วก็กด Start Download หรือว่า Start Download หรือว่ากดตัวนี้ก็ได้ แต่ผมจะกดตัวนี้นะ แล้วก็เห็นดาวน์โหลดไหมก็กดดาวน์โหลดไปเลย ดาวน์โหลดปุ๊บ มันจะมาอีกหน้าหนึ่ง มาหน้าหนึ่งเนี่ย พอมาหน้านี้ปุ๊บ กดอันนี้ กดไป แล้วรอสักแป๊บหนึ่งมันจะเด้งโหลดเอง มันจะเด้งขึ้นมาตรงเนี้ย มันเด้งโหลด เอ้ย Facebook เด้งมาปุ๊บ ใช่ไหม เข้า กดเข้ามา อย่างผมจะเล่นเซนโลกับไอ้ไนซ่าเฉยๆ โอเค ไนซ่า ก็เปิดเข้ามา รอสักประมาณ โอ้ย อันนี้คือ username พอสมัคร register แล้วมันจะมีใส่ให้ username ก็ใส่ username ไป Username เอาจะ username แล้วก็ใส่ password ถูกปะวะ โอเค แล้วก็กด enter ก็รอต่อไป รอสักแป๊บนึงแล้วกดเป๊ะ กดไป รอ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 
Connecting to Tunngle.
รอสักครู่นะครับ เบ๊ะ เอาแป๊บเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้เนี่ย จนขึ้นตัว F สิขึ้นตัว F สิคะ นั่น อันนี้คือ error นะ นี่คือ error การแก้อาการ error นี้ แก้ error นะ แป๊บ ไม่ได้เข้ามาหน้านี้ โอเค แก้ error ก็คือกดเข้ามา นี่นะ RT 25471111เอ้ย บอกทำไม เอาผมใส่ผิดนะ ไม่ใช่ ART นะ คนดูบอกอย่าโกหกกูให้มากเลย มึงก็ตัวโกหกอันดับหนึ่งในโลกเลยสัส ครับครับ แป๊บหนึ่ง โอเค ปิด tunngle แล้วเปิด tunngle ใหม่แป๊บ เมื่อกี้ใส่เป็นรหัสผิด โอ้โห จำรหัสตัวเองไม่ได้ได้ไงวะ เราต่อไป เราต่อไป เร็วควิก quick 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 Oh come on เก่งภาษาอังกฤษเลยทีเดียว รอมันมาแล้วกันนะ โอเคมาแล้ว เมื่อกี้ใส่รหัสตัวเองผิดนะ
Connecting to Tunngle.
โอเคมาแล้ว Connect the adapter ใช่ป่ะ รอสักครู่นะ สองชายยังไม่มาแล้วมั้ง สักครู่ โอเคให้มันขึ้นอย่างนี้แล้วมันจะมา ว่าไม่มี ขึ้นอย่างนี้แล้วมาสักทีเถอะได้โปรด โอ้จะ มันขึ้นอย่างเงี้ยนะมันจะมาน่ามาแล้ว ได้แล้ว โอเคพอมาหน้านี้ปุ๊บ จะรอจนกว่าจะขึ้น IF เมื่อกี้นะมันถึงจะเขาโหลดแล้วมันนะ แล้ววิธีการจะเล่นแล้วผมจะสอนวิธีการเล่นแลนเกมเซนโลไอวีเซนโลนี่เซนโลนู่นเซนโลนั่นเซนโลเกมโค้งของอะไรก็ตามแล้วแต่ ก็พิมพ์ไปนะฮะเซน S พิมพ์แค่เซนก็พอ S A I N T S เซนมาเซน ผมก็จะอยู่ในห้องไม่ห้องนี้ก็ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ ห้องที่มีศูนย์หรือไม่ก็หนึ่งคนจะเข้านอนเนาะ เอากดเข้ามาเอาจะไม่เอาไม่เอาห้องนี้ไม่เอาห้องนี้ no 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 ไม่ไม่อยากจะมาอยู่กับใครบางคน ไม่อยากอยู่กับเดี๋ยวป้าปายอะไรไม่รู้เนี่ย เข้าห้องนี้ เข้าห้องนี้ เข้ามาปุ๊บใช่ไหม ผมกด play แล้วมันจะเข้าเกมเซนโลเลยแบบ โอเค กด ไม่อะ ตั้งค่านี่ตั้งค่า พอดีว่าผมกด play แล้วมันจะขึ้นเซนโลตอนแรกกด play ปุ๊บมันจะขึ้นมานี้นะ มันจะขึ้นมานี้ ขึ้นมาปุ๊บกดเลือกไฟล์ แล้วก็หาเกมเซโล ไหนดี ปึ๊บไหนวะ เซโลอยู่ไหนวะ นี่ไงเซโลไอวี คลิกที่ตัวเกมเซโลไอวี แล้วกดโอเคแล้วมากด play ปุ๊บมันจะเข้าเซโลไอวีให้เลย ตูลืมสอนติดตั้ง <laughs> ตูลืมสอนติดตั้ง ยาวแน่เลยคลิปนี้ พอโหลดปุ๊บมันจะได้ตัวนี้มา นี่ jungle กดเข้าไป เนี่ย run กด run แล้วกด yes พอกด yes ปุ๊บก็ขึ้นนี้กด English ก็ English English ไม่มีภาษาไทยกด English เนี่ยแหละ มีอยู่แล้วโอเค โอเคครับโอเคครับ มีอยู่แล้วก็กดติดตั้งตามมันไปนะโอเค ก็เล่น jungle ก็แค่นี้ผมจะอยู่ประมาณห้องแถวนั้นแหละ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ อยากให้นายซ่าซ่ามาเล่นด้วยกันจัง บ๊ายบาย